เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ Iron คอร์สวันนี้นะ ผมก็จะมาเล่นเกมนะครับ World Conqueror 4 นะ ในโหมด Conquest นะครับ ซึ่งช่องเก่าผมเคยเล่นเอาไว้นะครับ ก็คือ ผมเล่นเป็นเยอรมันนะครับ โอเค ช่องใหม่ผมก็จะมาเล่นนะครับ โอเค ก็จะเห็นคลิปมันไวๆหน่อยนะ เพราะว่า ผมอัดไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาพากย์นะ เพราะว่า มันจะได้เร็วๆนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะ เราก็จะต้องจัดการเนเธอร์แลนด์แล้วก็โปแลนด์นะครับ โอเค แล้วก็ตีๆไปครับ ตรงนี้เราก็โจมตีเมืองคาเคิลนะ โมเดล นี่นะครับ เดี๋ยว เราก็ตีไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็นะครับ จะเห็นได้ว่านะ โอ้ย คนนี้นายพลเผาลูกนะที่บุกสตาลินกราดนายพลคนนี้นี่ ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ อันนี้นี่เราก็จะไปบุกพวกอังกฤษเลยครับผมนะ นี่แมนสไตน์อันนี้แมนยา อันนี้รีบคนที่บุกเลนินกราด ไปครับเทิร์นต่อไป ก็ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับผม ตอนกูไม่อัดแม่งก็ไม่ร้องไอ้สัสตอนกูอัดแม่งเสือกร้อง โอเคนะ นี่นะครับ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็สามารถยึดเมืองหนึ่งได้แล้วครับ
Okay.
นี่ครับ โอ้โห เมื่อกี้ damage โคตรเยอะเลย มาครับ ตอนนี้โมเดล แล้วก็กองทัพทางใต้นี่ใกล้จะยึดเมืองคาโคได้แล้วนะครับ ถ้ายึดได้นี่ก็ อีกไม่นานโปแลนด์ก็คงจะแตกนะครับ เนเธอร์แลนด์นี่ ผมแนะนำนะ คนที่เล่นนะครับ ให้ใช้เป็นพลร่มแทนนะ ในการยึด ใช้เหมือนกับในประวัติศาสตร์เลยนะ ในประวัติศาสตร์เนเธอร์แลนด์ก็โดนพลร่มยึดนะครับ โอเค ตรงนี้นะ เราก็จะ ให้นะครับ กองเรือของเรานะครับ จัดการซะ เยอรมันนี่แปลกนะครับ มีเรือนะ มีเรือ เรือดำน้ำอีกตั้งเยอะนะครับ แต่เรือพิฆาตอะไรนี่แทบไม่มีเลยนะ <laughs> โอ้โห เอางบไปซื้ออะไรหมดวะ หรือว่าเอาไปทำการวิจัยอาวุธใหญ่ๆอื่นวะเนี่ย นะครับผม มา นี่นะ ตรงโมเดลตรงนี้เราก็จะจัดการตรงนี้เรียบร้อยครับ นี่รถถังแพนเซอร์ที่สร้างไว้เมื่อกี้นะครับ ก็จะได้ใช้เลยนะ ตรงนี้ก็ยังอย่าไปพึ่งกันนะครับ อีกไม่นานเดี๋ยวโปแลนด์มันก็แตกละ โอเค ตอนนี้อเมริกายังไม่เข้าร่วมสงครามนะครับ เราก็ล้อมตีไปอย่างนี้เลยนะครับ ไปครับ ต่อ ตอนนี้สหภาพโซเวียตแทบจะไม่ทำอะไรเลยนะ โอ้โห ประเทศใหญ่ซะเปล่านะครับ ทรัพยากรก็ได้เยอะนะสหภาพโซเวียตผมเล่น แต่ละทีนี่ได้600กว่าเลยนะ เอาละนะครับตอนนี้ วอร์ซอลถูกล้อมแล้วครับผมนะแต่ว่า ในพลที่คุมเมืองวอร์ซอลนี่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าไม่ยอมแพ้นะ โอเคนะครับ ยังไงดีนี่นะครับชาวเดอะโกนี่ผมแนะนำให้ใช้ เครื่องบินนะในการจัดการ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเรือดำน้ำ โอ้โหเยอรมันสมัยก่อนนี่ถ้าเทียบ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมว่าถือว่า เก่งมากเลยนะคนที่ใช้เรือดำน้ำของเยอรมันเนี่ย เพราะว่าเขาผลิตมาแค่50ลำนะครับโอ้โหสามารถ โจมตีนะครับแล้วก็ทำลายเรือของฝั่งสัมพันธมิตรเนี่ย ได้ไปโอ้โห300-400ลำเลยนะถือว่าสุดยอดมากนะ แล้วมาดูที่ประเทศแถวแถวบ้านเรานะครับซื้อเรือดำน้ำมาผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ากี่ลำ เคยจมเรืออะไรได้สักลำหรือยังนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยพูดแบบนี้ช่องกูจะบินอีกไหมเนี่ย ไม่บินหรอกมั้ง ตรงนี้โอ้โหมันสร้างอันนี้มาว่ะท่านผู้ชม ปืนใหญ่นะครับต่อต้านรถถังมานะครับตอนนี้ชาวเดอะโกก็แตกนะชาวโกนี่ถ้าใครไม่รู้นี่เขาเป็น ทหารในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งด้วยนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะสามารถยึดท่าเรือในไอร์แลนด์ได้แล้วนะ ใกล้แล้ว
Okay.
โอ้โหโซเวียตมันเอาโคนเข้ามาแล้วว่ะท่านผู้ชม ชิบหายแล้ว เดี๋ยวผมต้องทำอะไรสักอย่างนะครับมาตอนนี้อเมริกาเข้าร่วมสงคราม ญี่ปุ่นยังบุกจีนไม่เข้านะส่วนไทยก็บุกเขมร เรียบร้อยครับเบลเยียมแตก ไปครับเดี๋ยวเราจะลุกเข้าฝรั่งเศสแล้วนะครับตอนนี้ ฝรั่งเศสนะครับไม่ใช่เศษฝรั่งเลย ผมไม่รู้นะว่า ใครเขียนฝรั่งเศสผิดบ้างนะครับ แต่ผมก็เขียนผมคนหนึ่งเลยเขียนผิด ไอ้เหี้ยเขียนเป็นเศษฝรั่งเฉยเลย นะครับผม เอาละตอนนี้ก็เรียบร้อยนะเราก็ยึดอย่างนี้เลยตอนนี้โปแลนด์เหลือแค่เมืองเดียวแล้วนะครับ ส่วนข้างล่างนั้นก็ยังเหลืออยู่ ตอนนี้อเมริกาก็ยังไม่ได้ส่งอะไรมายังยุโรปนะครับตอนนี้เราก็ต้องทำการนะครับยึดยุโรปให้เร็วที่สุดนะ เยี่ยมดูอย่างกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง <laughs> ยึดยุโรปให้เร็วที่สุดตอนนี้ อิตาลีกำลังเขาเรียกว่ายื้อเวลาให้เราอยู่นะครับในการยึดยุโรปหรือเปล่าวะหรือเป็นตัวถ่วงวะใช่ไหม <laughs> เหมือนอิตาลีเขาไปการแอฟริกาเฉยๆ มาครับตอนนี้โอเค เมืองตรงนี้เราน่าจะชนะแล้วเรียบร้อยแล้วครับแล้วโปแลนด์ก็แตกนะ ตอนนี้ด้านตะวันออกเหลือแค่สหภาพโซเวียตแล้วนะครับ ถ้าโซเวียตนี่ถือเป็นประเทศที่โคตรใหญ่มากเลยนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมมันถึงแพ้ยับในช่วงปฏิบัติการบาบาโรซ่า ในช่วงแรกนะครับ ก็ท่านผู้ชมลองคิดดูนะ ถ้าสมมุติว่า เยอรมันไม่บุกรัสเซียท่านผู้ชมคิดว่ามันเยอรมันจะชนะไหม โอ้โหจะชนะสงครามโลกไหม ก็ต้องขออภัยสำหรับเสียงไก่ขันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ได้ยังวะโอ้ไม่ได้ว่ะกะว่าจะยึดยูโกต้องหน่อย ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เมืองกิ๊กก๊อกตีไป เดี๋ยวเราจะไปลาดเมืองเขา อ๋อตอนนี้ญี่ปุ่นตีขึ้นรัสเซียแล้วครับ ญี่ปุ่นอย่าไปสนใจอเมริกามากนะ มาตีรัสเซียนี่ ช่วยกันหน่อย ตีรัสเซียช่วยกันหน่อยนะ ในโหมดแคมเปญนี่เราบุก ญี่ปุ่นบุกรัสเซียจนถึงมอสโกเลยนะ <laughs> โอ้โห ญี่ปุ่นมันจะเทพไปไหนเนี่ย โอเคนะ เรียบร้อยนะตอนนี้เราก็สามารถยึดยูโกแล้วละ ตอนนี้เราก็จะบุกเข้าปารีสเลยนะครับ ปารีสเมืองหลวงของฝรั่งเศสนะครับถ้าใครยังไม่รู้ที่มีหอไอเฟลอ่ะ นั่นแหละ
Okay.
โอ้ยไอพวกอังกฤษมันยกพลขึ้นบกแล้วว่ะแต่ไม่เป็นไรนะ ยังไงต่อดี โอเคไหมตอนนี้เราก็สามารถยึดท่าเรือในไอร์แลนด์ได้แล้วครับผมนะ มันจะขันอะไรกันนักกันหนาวะไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> โอ้ก็ต้องขอสำหรับคำหยาบด้วยนะครับ ทำไมตุรกีมันไม่เข้าร่วมกับเราวะถ้าตุรกีมันเข้าร่วมกับ มันเข้าร่วมกับฝ่ายอักษะในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ผมว่ารัสเซียน่าจะแพ้นะ ผมว่ารัสเซียแพ้เลยแหละ นะครับแต่มันไม่เข้าร่วมอ่ะถ้ามันเข้าร่วมนี่ รัสเซียแพ้นะ ไม่ใช่รัสเซียสิโซเวียตนะครับ แหม่ลืมอีกแล้ว เมืองริงเมืองริก้านะอ่านผิดมาตลอดอ่านเมืองริงเมืองริง เมืองอะไรนครลิงเลยเหี้ย <laughs> นครลิงเจ้ เมืองริก้า โอเคนะครับ เมืองคาโค มา ตอนนี้ดูเหมือนว่า อังกฤษนี่เริ่ม ส่งกองกำลังทหารมายังยุโรป ที่เราอยู่แล้วนะครับส่งมายังฝรั่งเศสละ เดี๋ยวเราก็ต้องรีบยึดฝรั่งเศสทางตอนเหนือให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่เราจะบล็อกนะบล็อกการโจมตีของอังกฤษนะครับ
Okay.
นะตอนนี้เราก็สามารถยึดเมืองริก้าได้แล้วครับผมนะ โอเคเรียบร้อย สร้างปืนยงปืนใหญ่เอาไว้นะ แล้วก็กันตรงนี้ เดี๋ยวเราจะทำปฏิบัติการบาบาโรซ่าแล้วนะครับโอ้โหรวดเร็วไหม เร็วเนี่ย เล่นแบบนี้มันเร็วดีนะครับ โอเคนี่ เดี๋ยว ปารีสก็แตกแล้วอีกนิดเดียวปารีสก็แตกแล้ว อย่าให้มอนตี้มันยกพลขึ้นบกได้นะ เพราะถ้ามันยกพลขึ้นบกได้นี่คือ เรา จะเป็นงานหยาบเลยนะครับ ไงต่อโอ้ กะว่าจะใช้พลล่มวันนี้ซะหน่อย ยกพลขึ้นบก เลยกระโดดล่ม ถึงไหม ไม่ถึงนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว turn ต่อไปก็เดินมาก็ได้นะครับ โอเคตอนนี้ที่ไอร์แลนด์ก็ค่อนข้างจะดีแล้วนะ สถานการณ์ของเรานะค่อนข้างจะดีแล้ว ที่ไอร์แลนด์ โอเคมาครับ turn นี้เราก็จะยึดเดนมาร์กให้ได้เลยนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม โอเคนะครับเข้าตีเลนินกราดแล้ว รถถังไทเกอร์ เอาครับเข้าตีเมืองเคียฟ เรียบร้อยครับเราสามารถยึดฝรั่งเศสตอนใต้บางส่วนได้ละ มาจะตีเมืองปารีสนี่เลย ไอ้ปารีส เรียบร้อยปารีสแตกครับจังหวะนี้ มอนตี้ก็ไม่น่าจะรอด โอเค สร้างเรือดำน้ำเพิ่มอีกนะครับ มา โอเคครับตอนนี้เราก็สามารถยึดเมืองทางเหนือได้แล้วนะตอนนี้เนี่ย โอเค ผมว่าเราควรตัด part แต่เพียงเท่านี้นะ โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ